ฟาดมือเลยนี่
ฟาดมือจังไหนใส่เครื่องปั่น
ใช้เครื่องปั่น
<laughs> พุ่น
โอ้เนาะโอ้ย
เอาพ่วงใส่รถนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บ้านนี้ยังกูนี่อู้ถนนมันได้คือกันเด้
ได้ยัง
เฮ้ยได้บรรยากาศดีละ
เออเนี่ยนี่คือ
<laughs> เขาสิไปใส่ก่อน ขั้นแรก
ผมมีก้อนละไปเดียวพอ มันบ่ถูก
<laughs>
พูดแต่ว่าก็ไปหอดบ้านก็คือจบ
มันสิไปทางไหนแค่นั้นล่ะนี่มันคืองามแท้ถ้าว่าเขาก็เคยมาอยู่เด้อ
คือบ่แม่นไปหมองเขาเฮ็ดเกลือนั่นบ่คือ
บ่แม่นบ่แม่น
นี่
เขาบ่เคยมาได้ปีนี้เขามาแต่ตอนเกี่ยวเขาโอ้ยตอนปีกายพุ่นมึงเนี่ยทางงามๆอุ้ยคลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิก
โอ้อย่าฟ้าวให้เฮ็ดอันอิหยังเกาะอย่าฟ้าวให้เฮ็ดอันคอนกรีตง่ายเด้อเนาะ งามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
แม่น
แต่ว่าหม่องนี้เขาไปดูแล้วเขาไปทางพี่ปะ
ไปใส่ล่ะทาง
งามคือกันเด้
ทางใดล่ะ
จื้อได้ที
อันแต่ว่าไปบ่ไปกับเบิ่งคลองน้ำเนี่ยมันน้ำเนาะ
ที่มันขึ้นโน่นน่ะนะทางนี้เขาก็มาแล้วนะ อันนี้มันขึ้นโน่นตอนนั้นเจ้าจื้อได้อยู่ปะ ที่มีทั้งหน้าอยู่มุมหนึ่งทางขวามือนั่นนะ
บ้านของ
บ่จื้อบ่ได้
โอ้บ้านนี้ก่อนบ้านนี้ของบ้านนี้กลางบ้านนี้ของ ก่อนฮอดบ้านของบ้านนี้
ของบุง
บ้านห้องท่องนะ
จื้อบ่ได้อุ้ย
บ้านท่องยัง
พระล้านหิน
ห้องทรายนะ
ทรายทองแต่ว่าเขาบ่ได้
เออ ทรายทอง
ตอนตอนเขามานะเขาบ่ได้ย้อนทางนี้นะเขามาแต่ทางพุ่นนะ โอ้ยพี่น้อง
บรรยากาศ
บรรยากาศดีอีหลี
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เบิ่งนี้ฮอด
มีฝนอยู่บ่ บ่มีฝนดอกเนาะแต่ครึ้มๆอากาศดีดี
มึงที่ ตอนว่างนาฝนพังเบิดล่ะ
บรรยากาศสีสันถนนชนบทแบบทางลูกรังแดงๆโอ้ยสุดยอดเลย บรรยากาศได้เลย
ได้ยัง
แต่บรรยากาศ
แท้
ยากแดด
สิได้อีหลีบ่
บรรยากาศสวยงาม
เอาวะ ทางดินแดงกันสิ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทางนี้มันคือกีฬาเนี่ย
โอ้ยสวนอ้อยเด้นั่นล่ะเขาสิโค้งไปนั่นล่ะเห็นบ่พี่น้องพุ่นลังกะสีเหลี่ยมๆเขาสิโค้งไปหั่นล่ะ แม่นผ่านไปหน้าบ้านเขาเจ้าพี่ไก่ ตอนพี่ไก่บรรยากาศมันบ่ได้เป็นเขียวๆจังซี่มันมีแต่เป็นทุ่งหญ้าสะวันนา นี่ต้นกอพงกอเพชรกะแห้งเบิดแต่ว่าปีนี้เขามาไว้มันก็เลยเป็นจังซี่นะพี่น้องแต่ว่าตรงไปหันเฮาบ่ทันเคยไปเฮาสิลองเบิ่งอยู่บ่คืองามแท้
ไปหยัง
เอาทางจังซั่นเฮามัก แม่พี่น้องโอ
โอ้ยไป้ใส่แบบที่ว่าไปวัดเอียงอยู่บ่ว่าแม่นวัด
ย สวยงามมาก
ตำหนักฤาษีหยังนะแม่นอยู่บ่
มันจื้อบ่ได้แต่ว่าผมจำได้ว่าเขาเคยมานะ มึงแนวทาง
เข้ามาแล้วที่นี่อัน ไปว่าผ้าขี้ริ้วนะแต่ว่าหมา เขาดำๆนอนขวางถนนแม่นอยู่บ่
โอ้ตะปีใดยิน ตะปีใดมันมาสิจื้อได้
มันบ่จื้อล่ะจะว่าถาม
อู้ มันเฮาขี่ย้อนกลับจังซี่มันเลยจำบ่ได้นะพี่น้องแต่ว่าพี่ไก่เฮามาเฮามาทางพุ่น ที่มันเป็นทางขึ้นโน่นอยู่หันผมจอดให้เจ้าย่างอะนะผมนี่ขี่รถโค้งลงเอ้า แล้วเกี่ยวเขาเฮ็ดอีหยังแล้วตอนยามใดจนได้ไถหุดล่ะ โอ้พี่น้องเบิ่งนะ มีคนอยู่อยู่บ่เนี่ยคืองามเด้อเถียงหน้าคือเถียงไห้
อยู่เลยหน่อยื
อ ม โอ้แล้วกำลังฟาดเขา
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย มาเลย มาหายเว้ยแถวนี่ อสม ไปว่าหยัง
บรรยากาศมันได้
ใจเพิ่นอาจิกาขาว
บรรยากาศดีหรือ
โอ้ย
สะใจ
โอ้ยแม่โหดๆนี่ก็ได้แต่เพิ่นเล่งมองให้
ลืม ใครใครเดี๋ยวผมปลดเกียร์ได้คันว่าคันลืมปลดเกียร์นี่บ่เรียบร้อยใครเดี๋ยวถอนเกียร์รถลงท่านพอดีพี่น้อง
กัดกัดขาเจ้าอยู่แล้ว
นี่ เจ้าจื้อได้อยู่บ่ทีผมขี่มอเตอร์ไซค์หนีเจ้านะ
เออเออ
นี่
โอ้ดีเด้
แม่นแต่ว่าเขาสิบ่ตรงไปพุ่นเขาสิเลี้ยวซ้ายไปพี่เขาก็สิไปออกมอง มองเก้านั่นล่ะมองลาดยาง มองมองดีไปไทยไก่ตอกนั่นนะ
มองได้ไปหลาย หลายหม่องหลายเที่ยวจักหม่องใด
มองดีเจ้าไปไทยไก่ตอกมังหันนี่แหมมันสิไปลัดออกหันละ
โอ้บ่
แม่นนี่มองเส้นนี่มันสิไปลัดออกไก่ตอกมองหันแต่ว่าเส้นนี่มันสิไปใส่วะ
ทางไปที่ จากลืมเลย
โอ้ย ไปทางนี้บ่
เดี๋ยวว่าท่านนี่ละเข้าใจบอกว่า
เฮ้ยมันนำมา
โอ้ยโอ้ยตื่นเบิด
เอ้า
เจ้าก็ได้
เดี๋ยวจะฝ่าเด้อคือจังแม่นนี่เด้อ
แม่นหยัง
เสียงมันเห่าบอกบอกอยู่ดอก
เฮาหยังสิบอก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  เอาจะตื่นเบิด ว่ายังเฮาบอกบอก
ผมยินเสียงมันเห่าอยู่
มันบ่มีดอกว่าเฮาบอกบอก
แต่ว่าพี่กายเขามานี่เพิ่นถอนมันแล้วเนาะ
เออ
มันเลยเปลี่ยนหูเปลี่ยนตานะแต่ว่าปีนี้เพิ่นมาต้องได้ถอนนะพี่น้องมึงเนี่ย เมื่อยเมื่อยน้ำจากหัวมาเห่าคือจังได้ยินเสียงมันเห่าบอกบอกอยู่เว้ย
ว่า หัวกับหัวธรรมดา ปากก็หัวด่ากับตดอีกนี่ เอาอยากหัวเนาะ
ไปทางไหนดิ โอ้เขาลงไปหนีบ่เนี่ย
เออเขาลงไปแล้วตะกี้มันไปสุดหันเขาได้กลับมาเออ
แม่นบ่ แม่นบ่งามเด้
งามงาม
แต่ว่าแต่ว่าปีนี้ก็งามอีกแบบนึงมึงดิ
แต่ว่า
อื
แต่ว่ามันเป็นห้องโศกน้ำได้เข้าไป
ม อื ม เป็นไงแต่ว่าแต่ว่าพี่ไก่เขาลงไปอันต้นเพกมันแห้งเบิดแล้วเนาะ
แม่น
แม่นบ่เขาเอิ้นกอเพกเนาะ
เออไปสุด
กอเพกมันสิแห้งเบิดนะพี่น้องเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาแล้วไปสูญหันเป็นหยัง
มันก็มีคลองน้อยๆอยู่แต่เราบ่ลุยไปมันอันตราย หมองได้ว่ามันอยู่ในโศกโพดย่านรถยางหัว
อืม แต่ว่าปีนี้เบิ่งติล่ะปีนี้เฮามาต้นเพกยังเขียวๆงามอยู่
เขียวเนาะ
ต้นทางนี่ก็ทุ่งหญ้าสะวันนาเฮาก็ยังบ่ทันแห้งยังแล้งปานใด
แห้งแห้งตะวันหน้าแท้เลยนะ
แม่นเดี๋ยวจักหน่อยอีกจัก สองสาม เดือนเนาะกุมภามีนามกรานี่ล่ะ
แม่นเข้ามามื้อนั้นคือจังมีอันหยังก็
แห้ง
มาให้อยู่หน้าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
สามสี่ตัว
เจ้าเข้าไปรถมันสิมีแค่ยีหน้าละกะมีสิงโตซุ่มอยู่ถ้าโดดคุบกวางน้อย
เออนั่นล่ะสิงโตมันไล่
ทุ่งหญ้าสวรรณา
ไล่กัดกันกับหมาให้อยู่หน้านี่ล่ะนี่ล่ะมาตัวนี้ล่ะ
อืม แม่นบ่
ไอ้เก่งกับป้าแต้มกับแล่นปลาสวดเลย
โอ้คักขนาด
เออแถมสร้างปลาก็ออกมาเติมกันอีกโอ้ยจะแม่นเพิ่นเว้ายังว่าเพิ่นย้ายกิจการเพิ่น
อืม โอ้ มึงเนี่ย มันงามเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยมาครบดีเนาะ สวยงาม
โอ้ย เอามันแม่นบ่ว่าทางผมว่าก็แม่นหม่องที่ผมว่านั่นล่ะ
แต่ว่าเขาสิไป
มันก็สิไปลัดออกต่อปีกายที่บ่ทันมีคอนกรีตปีนี้เพิ่นมีเฮ็ดคอนกรีตใส่แล้วนะ
โอ้
แต่ว่าคุ้นๆเด้อแต่ว่ามันคือมาแล้วมันคือบ่คุ้นว่าบัดนี้ มันแม่นอยู่บ่วะ
อย่าเว้า อันที่เจ้าเว้ามันทาง เขาเลี้ยว
คนละทางบ่เหรอ
โค้งมา ที่คันเฮาบ่เลี้ยวมันตรงไปเลยสิแม่นอยู่แต่ว่า
โอ้อันนี้สิไปออกบ้านอันที่ที่เจ้าไปถามเขาเจ้าตอนนั้นเพิ่นบอกว่าตรงไปนี่ข้าวนึงเป็นคอนกรีตเฮ็ดใหม่ๆละมากก็สิเป็นทางขาวๆนะทางขีดินแดงชื่ออะไรบ่
เออ
ที่มีหมาน้อยแล่นออกมานั่นจากคันหัวนั่น
เออ
นี่ละนี่ละว่าแม่นๆล่ะพี่น้องไปหม่องใดก็คุ้นหมดซุหม่องแต่ว่าจักแม่นๆบ่แม่น มันคล้ายๆกันเนาะทาง
ที่มีหมาหน่อยแล่นออกมามื้อนั้น น่ะ
แม่น
ไปเที่ยวนี่มันสิบ่ใหญ่แล้ว
มันก็ใหญ่ตัวเกือบปีโล
ว่ามันสิไล่กบเขาได้บ่
ได้อยู่ดอก
จื้อเขาได้
มันก็สิบ่เฮาบอกๆแล้วตอนนี้
ห้องห้องว่าติ
มันก็สิเฮาโฮ่งๆแล้ว
บ่แม่นจังซั่น
ผมได้ยินอีหลี บอกบอกอยู่อย่าง
มันหมาหน่อย
มันเป็นเสียงท่อรถบ่ดังบอกบอก
เจ้าก็ว่า
เถียงหน้าเถียงไห้
ยังให้
อืม
โอ้ กาจีกับผมห่าง
กะห้างตัวเขาเจ้าบ่อยู่
เขาบ่อยู่
เถียงไห้เถียงหน้าพี่น้อง
อยู่เป็นเพื่อน
อืมพี่ทั้งข้างก็มีน้องสานำเด้อโอ้น้ำเต็มเลยน้องสา น้องสาน้ำมันมีน้ำเลยพี่น้องเกี่ยวเข่าแล้วล่ะ ห้อยเกี่ยวเข่าแล้วแล้ว เออ เรียนบอกว่ามันลัดไปไสนี่ทางก็คลาสสิกดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เออครับ ว่าต้องเคยมาอย่างนี้
แต่ว่าผมเคยมาอยู่ทางมันโศกๆอะแต่ว่ามันสิไปออกไส
ออกไปใส่อีกโอ้คือออกแล้ว
งามอยู่เลยบรรยากาศ
ไปสอดมองอันนั้นบ่มองวัดนั่นบ่
วัดใด
วัดอันมัน ไส้ทอง
แม่นบ่
คันบ่วัดก็อีกหม่องหนึ่งเด้อ
นี่พี่น้อง
ที่ว่าสอดยายแล้วปลูกผักแม่นอยู่
อันนั้นบ้านไส้ทองบ่แม่นบ่คือบ้านหยัง
อันนี้สิออกใส่บัตรทองหรือบัตรใส่ทองมัน
มันมันบ่ฮู้เฮาบ่เคยออกจักเที่ยเด้
หัวจนน้ำตาไหล
นั่น
หัวบ่หัวหยังหัวตอนนั้นเจ้าหัว
มันคือโค้งโอ้ย นี่เอออ่างเก็บน้ำนี่หยังนี่นี่
ตาหัวนำนะโอ้ เออนี่เด้นี่เด้นี่เด้
อีหยังอีบ้าน มองใดนี่
นี่ที่เขาเข้าไปตัวนั้นเด้ เพื่อนเพื่อน จะพาไปเข้าไปนี่
เขาไปใส่วะ
นี่นี่นี่
บ้านอีหยัง
จะพาไปแวอยู่บ้าน
ฮะ เฮาก็ไปเฮ็ดอีหยัง
ทางอันนี้ออกไปถนนใหญ่ก็มีทางเข้ามา
แม่นบ่เหรอมันสิไปใส่บ้านนี่ ทำเพิ่นบ่
โอ้นะ
โอ้ย ขอโทษเด้อครับเฮาออกไปหนีไปบ้านใดครับ มันมันออกไปหนีมันไปสอดบ้านใดครับ ฮะ
นากันไส้ โอ้ผมก็คิดอยู่คิดบ้านบ่ออก <laughs> ว่านากันไส้แม่นอยู่แม่นอยู่
แม่นบ่ โอ้
เออ
อุ้ยมาบ่ทันตอนเราฟาดเขา
ออกไปนี่เป็นอันค่ายตชดบ่หรือค่ายทหาร
ฟาดเข่าของกะเหลี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เออแม่นแม่นแม่นผมมันจื้อบ้านบ่ได้
ใส่เครื่องปั่น อืมแต่ว่าที่เขาอยู่นี่บ้านนี่หยังนี่ครับ
เออ
นาคันไส้บ่นี่
นากันไส้โอ้ครับ
โอ้นาคันไส้เด้อพี่น้องเด้อตรงนี้เราห้องกะสีห้องกะปั่นเข่าแล้ว
เพิ่นมา ฟันเขาแล้ว
บรรยากาศแบบบ้านๆเฮาครับมาหาทายวิถีชีวิตชาวบ้านเฮา
ครับ
เกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำปั่นเข่าโอ
เออ มาแล้วลงซื้อบ้าน้นั่นน่ะ
วันนาคันไส้ อื
โอ้บ้านนาคันไซมีค่ายตชดเนาะ
ม
ตอนนั้นเข้ามากับตอนออกบ่จื้อ
มันน่าคันไส้ แต่ว่าทางมันละลัดกันไปซอดบ้านนั่นซอดบ้านนี่เบิดเนาะ
โอ้ยจังว่า
ครับ
ทางซอยอจอแอแจ๊
อืม
มาก็แปลกๆคือกันนั่นน่ะ
เป็นทางดินแดงแต่ว่าท่านสมัยดีโอ
ผมว่าผมมาเลาะทั่วแล้วก็ยังบ่ทั่ว
้ แล้วเราบ่ครับบ้านนี้เข้าน้ำ โอ
โอ้้ยังอยู่
ยังคันเหลวเด้อครับเด้อเบิ่งนะ
อันนี้ฟาดมือเด้อนี่เพิ่นฟาดมือเด้อนี่
ปั่น ฟาดมือจังได๋ใส่เครื่องปั่น <laughs> พุ่น
ใช้เครื่องปั่น โอ้เนาะโอ้ย
เอาพ่วงใส่รถอีแต๊กน่ะ
โอ้ย
เจ้ามาบ่ทันตอนเราปั่นเราก็สิยัดเข้าเทลำฟอนนั่นน่ะ
อยากเบิ่งอยากเบิ่งอันแบบ
อืม
ฟาดเก่าๆอ่ะนะ
มันบ่มีแล้วจังสิให้เราฟาดมือโพ่งหมดแบบนั้น
บ่คันฟาดแนวนั้นบ่ต้องต้มให้กินก็ได้ดอกไก่สิซื้อมาต้มสู่กิน
นะพี่น้อง
มันเบิดสมัยแล้วเนาะแนวนั้น
โอเคครับผม
เออเบิดสมัยแล้วอ่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผม
ไปเฮา กำลังตีเขาตีน้ำเลยครับ
เออ
ปลาเฮาลัดไปต่อน้ำกัน
อ่ะ เราไปต่อครับขอบคุณหลายๆ
ตรงนั้นมันสิไปออกหยังเกาะมันหน้าคันไส้เนาะ
มาตาม บอกทางบรรณาคันชัยคืดตั้งนานอยู่
มันหน้าคันไส้ อืม โอ้มีเขื่อนมีหยังนำ
เขื่อนโอ้
โอ้มันผ่านไปทางนั้นพอดีบ่ครับไปเบิ่งเขื่อนนำพี่น้องคืองามๆก็น้องก็เฮ็ดแล้วบ่ครับคืองามแท้
โอ้
ห้องก็เฮ็ดแล้วใหม่ๆแล้ว
โอ้
ครับโอ้พุ่นเบิ่งเนี่ยพี่น่ะเขาแล้วปั่นออกแล้ว
เนาะปั่นออกอู้งาม
คนเวิร์ดงามเลยเฮ็ดแล้วใหม่ๆแล้วว่ะ
ครับ
โอ้นี่เด้เกี่ยวมือคือกันเด้อพี่น้องแถวนี้โอ
แล้วผมว่าแต่ก่อน้เป็นก่อนเนาะเบิดสมัยดีแล้ว
อืม เอ้าเขาเคยมาอยู่บ่ เอาไปเอามามาฮอดนี่ผมคือบ่คุ้น เขาสิไปทางใดบัดนี้
เขาเบิ่งคนเบิ่งเขา
เขาไปเบิ่งจะข้ามเนาะเลี้ยวนี่บ่โอ้แต่ว่าเขาก็ตรงไม่พุ่น
เรื่องนี้นะ
เขาไปเบิ่งอันเขาเอิ้นหยังบ่แม่นคนเวิร์ดเอิ้นเขื่อน
เพื่อนคน
เขื่อนนี่หยังนี่
เจ้านี่ป่า
โอ้งามเด้อพี่น้องเด้อ
หาปลาของมือมือมือหนาเอาแหมานำเนาะ
บรรยากาศมันได้ แม่น
โอ้ยพวกพวก
โอ้
ผ่านผ่าน
มองที่เลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นมาแล้วเจ้าพ่อแมวน้อยน่ะบ่แม่นอยู่หม่องนี้อยู่บ่เหรอ
ง้อเว้ย ระวังไว้ เคยมาเถื่อ
โอ้พี่น้องเมืองแนมพี่ฮอดหม่องนั่งพักเด้อครับเด้อ
พวกเขามา เออเขา เศร้าแห้งกว่าเป็นยัง
นั่งเศร้ามีแห้งก่อนแล้ววะบรรยากาศมันได้เด้อครับเด้อ พุ่นน่ะพี่น้องแล้วเกี่ยวพุ่นน่ะ
บรรยากาศดี
ทั้งทั้งทั้งล่างหม่องพุ่นน่ะผมมาน่าสิเป็นเอารถเกี่ยวเนาะแต่ว่าข้างบนเราเสียวมือเกี่ยว
เนี่ย
โอ้นี่เรายางลัดมานี่แล้วลัดมาเขื่อนใกล้ๆนี่ พี่นะ โอ้ฝุ่นซื้อเขื่อนนี่หยังบู้ยางไปอ่านอยู่บ่คือไกลแท้
ย่างไปย่างกับโค้งขี่รถออกหันไปเลย
โอ้
นี่
อุ้ยพี่น้องมึงเนี่ยเพิ่นให้จับป่าบ่เนาะโอ้จับอยู่ฝุ่นขั้นเบ็ดเต็มอยู่
จับอยู่ กันเจ้าจับได้
อืมบ่แม่นแหละเอาเบ็ดมาซิดน่ะแหม ซิดเบ็ดแล้วก็ดึงดึงขึ้นอุ้ยเป็นตามีป่าอีหลีพี่น้องมึงเนี่ย
เที่ยวหน้าเนาะแนะนำเนาะ
อู้ขั้นเบ็ดเต็มเลยอุ้ยน้ำสิล้นอันอีหยังก่อนน่ะล้นโอ้ถ้าน้ำไหลกว่านี้ก็ให้มันล้นลงไปจังซี่เนาะ
แม่น
มันเป็นฝายกันน้ำทั้งล่างกับฐานน้ำอยู่พุ่น
โอ้ยบักทั่วบักทั่ว ยังอยู่
มักทั่วอีหยัง
นี่
มันเกี่ยวตะเภา
มันเจอสภาพยังบักทั่ว วัดหามเลย
อีหยังล่ะแม่นบ่
บักกำเนี่ย
<laughs> ต้นตำแย่บ่ไปไกลเด้อ
แล้วแต่บักทั่ว
เนี่ยแต้มเราไปหาต้นตำแย่แล้วพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งไปอ่านเบิ่งว่าเพิ่นซื้อเขื่อนเขาเอิ้นเขื่อนเอิ้นหยังแบบนี้ คอนเวิร์ต รองเท้านั่นนะ
ห่วย
รอง
คนเบิดครับโอ้ยบ่แม่น
ว่ามันรองเท้าคอนเวิร์ต
ต้องเท่ากับคนเบิด
อันนี้เพิ่นเอิ้นฝายห้วย
ว่าน้ำ
คอนเวิร์ตก็อยู่นำคันแท้หน่อยๆเบิ่งเนี่ยฝายน้ำล้นแต่ว่าตอนนี้น้ำบ่ทันล้นน้ำเกือบล้น
พี่น้องบอกเขาเรื่องว่า หลายคนเบิด
โอ้พี่พี่น้อง โอ้ทั้งล่างก็มีบันไดให้โอ้ยมีอันให้ไต่น้ำ
หลายห้วย ห้องปอ
เราเฮ็ดของกันแล้วเนาะเฮ็ดแล้ววังหนาแล้งอีเด้พี่น้อง
ห้องปอ
อืม
อยู่ห้วย
อุ้ยทั้งนี่ไต่อีหยังนี่แล้วสิวานเขาน้ำปังบ่เฮาหยัง
บ่แม่นดอก
มันคือสิได้แท้
น้ำล้นน้ำล้น
หึ
นาหน้าปัง นาน้ำท่วม
นี่พี่น้องฝายห้วยห้องปอ รัฐบาลมอบให้ราษฎรบ้านไส้ท่องตำบลนาแวงอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
มันจะต้อง
แสดงว่าอยู่บ้านไส้ท่องที่สั่นเอาเพิ่นก็ว่าเฮาสิลัดขึ้นไปหันไปบ้านอีหยังเกาะ
จะต้องน่าจะใช่ใช่แหละกันออกไปนี่มันจะต้อง
สาธุ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแหงเลยสั้น
<laughs> สูงอยู่บ่เหรอ โอ้ยสูงเติบเลยเนาะอู้แต่ว่าบรรยากาศดีอีหลี
ลงทางหน้าบ่ว่าดอกกันลงทางหัวซัก
โอ้ย
โอ้ยว่าสองทาง
แต่ว่าเพิ่นคือว่าอั่นเฮาถามว่าหั่นเพิ่นว่าเพิ่นไปบ้านหยังเกาะนาคันไส้อยู่ไสหั่นน่ะ
นี่แหละบรรณาไส้เขาออกไปแต่บรรณาไส้เลยออกไปนั่นหนึ่งเดียวครับ
เอาคือว่ามันไส้ท้องหั่นน่ะ
จะเป็นบ้านทรายทองใกล้กันมันจะคนละกลุ่มื
อ ม นาคันไส้คือจังเฮามาถ่ายอยู่ซั่นพี่กาย
แม่ดูเขาเขาว่าเขาบ่ได้ออก
เนาะเฮาละงงเว้ยผมละงง ทางเข้าทางออก อู้แต่ว่าอู้ยหน้าติดห้วยยังสิเป็นตาดีอีหลี เป็นผมนี่หนูทางหาปูหาปลาแล้วนี่ ใส่เบ็ดใส่หม่อง เอามาทางพุ่น อืม
มา
นะพี่น้อง
ไปใช้อีก
เอากันสิไปหน้าคันไส้
ว่าเดี๋ยวนี้ ไปเกี่ยวกับ
เบิ่งแน่พี่น้อง ว่าออกไปบ้านนาคันไซ บรรยากาศดีอีหลีครับผม เฮากำลังออกจากบ้านอีหยังก็บังหัน
มันน่าใส่
บ่มี <laughs> ข้างหลังมาน่ะแม่ที่เขาถามเพิ่นว่าหันนะ ฝายกันน้ำห้วยกันน้ำนะนะพี่น้อง
หวานเฮือ